อยู่บ้านเฉยๆแล้วเบื่อ แฟนเปย์ให้เงินไปเรียนไปเปิดสปา เจนนี่เลือกมาเรียนที่ Boca Beauty Academy เพราะค่าเรียนไม่แพง 5 เดือนแค่ 300,000 กว่าบาท
Boca Beauty Academy ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็คล้ายๆกับโรงเรียนอาชีวะ โรงเรียนพาณิชย์นะคะ ที่นี่รับวุฒิม.ปลาย โปรแกรมที่สอนเป็นโปรแกรมสั้นๆ เพื่อนำไปประกอบอาชีพ อย่างเช่น ช่างตัดผม ช่างทำเล็บ หรือหมอนวด ขั้นตอนแรกเจนนี่เข้ามาคุยกับฝ่าย Admission เพื่อสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรม Massage Therapist โปรแกรมนี้มี 2 ภาค ภาคเช้าและภาคค่ำ ราคาโปรแกรมอยู่ที่ประมาณ 11,000 เหรียญ ชั่วโมงที่ต้องเก็บคือ 605 ชั่วโมง เจนนี่เลือกเรียนภาคเช้าคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็น ที่นี่จัดห้องเรียนให้มีลักษณะคล้ายกับร้านนวดหรือร้านสปา ซึ่งมี waiting area ให้กับลูกค้า มีห้องเบรกสำหรับทานข้าว และมีเครื่องซักผ้าในนั้นด้วย ห้องอ่านหนังสือ 2 ห้อง ห้องเล็กๆ และห้องนี้คือห้อง massage room จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างในห้องนี้ การเรียนการสอนในแต่ละวันจะแบ่งเป็น 2 ช่วง คือช่วงเช้าเราจะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎี เป็นการเรียนเกี่ยวกับ Anatomy ซึ่งเรียนรู้ระบบร่างกายทั้งหมดที่สำคัญคือกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นประสาท โรงเรียนนี้สอนแบบจริงจัง เพราะอาจารย์ต้องการให้นักเรียนผ่าน MBLEx ซึ่งเป็นการสอบเพื่อเอา license นวด ถ้าใครไม่รู้ที่อเมริกาหมอนวดจะต้องมี license นวดนะคะ ถ้าเรามีเวลาเหลือในช่วงเช้า อาจารย์ก็จะสอนเทคนิคการนวด และให้นักเรียนจับคู่กันฝึกกันนวด ช่วงบ่ายเราจะต้องทำการ set up ห้องนวด เพราะตอนบ่ายในแต่ละวันจะมีลูกค้า 3 ท่านจ่ายเงิน 35 เหรียญกับทางโรงเรียน
Three client.
เพื่อมารับการนวดจากนักเรียน เจนนี่ชอบที่โรงเรียนนี้ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทุกอย่างเสมือนทำงานอยู่ในร้านนวด ตั้งแต่ต้อนรับลูกค้า เขียน SOAP note นวดลูกค้าประมาณ 1 ชั่วโมง และให้ลูกค้ากรอกใบประเมินผลการนวด ถ้าลูกค้าชอบ ลูกค้าก็จะให้ทิปด้วยนะคะ ส่วนนี้เราเก็บได้ บทเรียนที่ต้องเรียนมีทั้งหมดประมาณเกือบ 40 บท ทุกครั้งที่จบบทก็จะมีการสอบ บอกเลยว่าเรียนยากนะคะ บางคนบอกเรียน massage เหมือนเรียนพยาบาล เราต้องตั้งใจเรียนนะ
ถ้าครบ 5 เดือนแล้วยังเก็บชั่วโมงไม่ครบ 610 ชั่วโมง ชั่วโมงที่เหลือเราจะต้องจ่ายอีกชั่วโมงละ 10 เหรียญนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะลงสมัครเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เรียนให้จบภายใน 5 เดือน